游览请看情景，大象，然后跑。
の方で、えーえー
ประเพณีตามท้องถิ่นต่างๆ
แม่ปุ๊กเก็บช้างมาฝากทุกคนนะคะ สามารถที่จะถ่ายรูปกับช้างได้ และอันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศเนาะ เป็นภาพช้างนางฟ้านะทุกคน แม่ปูเห็นแต่ไกลเลย อุ้ยว้าว น่ารัก
ถ้ามาตอนกลางคืนที่จอดรถ ทุกคนนะนี่ ว่าแต่หุ่น
ช้าง
ตะขอบังคับช้าง
ตะของบังคับช้างเป็นหนึ่งในมงคลแปดประการของพราหมณ์ หมายถึงการมี
อ๋อนะคะ ใครมาเที่ยวก็มาอุดหนุนได้นะคะ ค่ะ สวยงาม
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแม่ปูนะคะในช่องสมหมายแฮปปี้ชาแนลค่ะ ความสุขปลูกได้กับสมหมายแฮปปี้นะคะ วันนี้แม่ปูจะพาไปปลูกความสุข ที่งานช้างแฟร์หรือชื่อเต็มๆคือ มหัศจรรย์งานช้างแฟร์สุรินทร์นะคะ เราไปดูวันนี้ว่าเราจะไปทานงานเลี้ยงโต๊ะจีนช้างไหม เสียดายแม่ปูลืมดูตารางนะคะ ถ้าเราได้ดูตารางก่อน เราก็จะได้ไม่ต้องไปทำงานตอนเช้านะคะทุกคน เราก็จะได้ไปเห็น ไปดูแบบขบวนแห่ งานช้าง ขบวนแห่ช้างนะทุกคนเนาะไม่รู้จะไปทันหรือเปล่ามัวแต่พูดอยู่นี่แหละ เราไปดูกันนะคะว่าแม่ปูจะไปทันงานเลี้ยงโต๊ะช้างไหมนะคะ ทุกคนไปกันจ้า ตอนแรกคิดว่าเส้นนี้เขาปิดแต่เขาไม่ปิดถนนน่ะ ทีนี้ว่า เขาจะให้ช้างกินโต๊ะจีนตรงไหน ดูก่อนว่า ตรง ตรงเอ่ออนุสาวรีย์จางวางโต๊ะจีนช้างน่าจะจัดตรงนี้ค่ะส่วนมาก แต่ทีนี้ว่าเขาให้รถเข้าได้ เราจะเอารถไปจอดที่ไหนดี เขาจะจัดที่นี่ไหม เอารถไปจอดในวัดดีกว่าทุกคน ตอนแรกแม่ปูจะจอดไกลๆแล้วก็เดินเข้ามานะคะ แต่เห็นรถเขาเข้ามา เราก็เลย ขับตาม ขับตามมานะทุกคน เดี๋ยวแม่ปูเอารถไปจอดในวัดดีกว่า อ๋อเขาปิดตรงนั้น เขาปิดข้างในตรงนู้น จริงๆเอ่อ เขาเลี้ยงโต๊ะจีนช้าง เก้าโมงครึ่ง เขาเดิน เดินพาเหรดช้างตั้งแต่เช้า ตอนนี้แม่ปูมาถึงบริเวณจัดงานแล้วนะคะ เป็นบริเวณอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดี
อันนี้เป็นศาล
เป็นพญาสุรินทร์ภักดีศรีโลจางวางผู้ว่าผู้ในสุรินทร์แห่งนี้บ้านของสุรินทร์
ประคำเมืองนะคะ
请大家再次提醒，我们大象出租车或者是上大象啊、呃、游览请看情景的，我们还有时间的到呃早上十一点钟，早上十一点钟，请只在，请大家只在上台上大象的，但是排队非常长的，但是呃我保证，如果大呃大家上大象，然后跑出看四年之内的一个很好的经验的，请大家来上大象收看的，一百泰铢的人，一个一个人一百泰铢的。
え今日の夕方ごじからですね、えー、このスリンのシーコーラプーム市の方で、えーえー、光と音楽のショーがあ、あります。えー、そちらの方もどうぞ行ってみてください。えー、土曜日と日曜日にはあスリンのこちらの方で、えー、象のショーがあります。
Kilo from here, and on Saturday and, and Sunday we are, we are having the elephant roundup, and then we have a lot of uh, elephant activity and shows like uh, football parade, and then it's gonna be a, a lot of fun for Saturday and Sunday. Uh, สุรินทร์ที่ได้นำช้างนะคะมาร่วมกิจกรรมต่างๆ เพราะสุรินทร์ของเราเลี้ยงช้างเปรียบเสมือนสมาชิกในครอบครัว ดังนั้นแล้วเมื่อเรามีกิจกรรมมีขนบธรรมเนียมประเพณีตามท้องถิ่นต่างๆเนี่ยหรือว่างานบวชนาค
แม่ปุ๊เก็บบรรยากาศการเลี้ยงโต๊ะจีนช้างมาฝากทุกคนนะคะ ซึ่งแม่ปุ๊น่ะ ไปช้านิดนึงแต่ก็ได้เห็นบรรยากาศเนาะที่อนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีนรงค์ศรีนรงค์จางวางนะคะ ก็เป็นบรรยากาศช้างที่หลังจาก มีการแสดงแล้วก็การ ให้อาหารช้างก็คือเป็นจัดโต๊ะจีนช้างเนาะ มีการเดินพาเหรดประกวดก็จะเป็นช่วงรีแลกซ์นะคะ ก็นักท่องเที่ยวสามารถที่จะถ่ายรูปกับช้างได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะขึ้นเป็นแท็กซี่ช้างนะคะ ก็เดินรอบๆบริเวณอนุสาวรีย์แล้วก็บริเวณใกล้เคียงที่ทางเจ้าหน้าที่ได้กำหนดนะคะ กำหนดให้สามารถนั่งเป็นโต๊ะเอ่อเป็น แท็กซี่ช้าง เขาเรียกแท็กซี่ช้างนะคะ และอันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศเนาะ เป็นภาพช้างน่ารักน่ารักหลายเชือกที่แต่งตัวเป็น เป็นแต่งตัวแบบใส่กระโปรงนะคะ ใส่กระโปรงใส่หมวกน่ารักน่ารักเนาะ ส่วนมากก็จะเป็นช้างที่เป็น เป็นวัยเด็กจนถึงวัยรุ่นนะคะ เขาก็จะมาแต่งให้ดูสวยงาม อันนี้ก็คือเวทีแล้วก็มีผลไม้โต๊ะจีนช้างก็จะเลี้ยงเป็นผลไม้นานาชนิดนะคะทุกคน เสียดายเนาะ ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปทัน ทันแบบพิธีนะทุกคน ถ้าใครโอกาสหน้าปีหน้านะคะ ก็ส่วนมากก็จะจัดเป็นวันที่สอง เป็นวันที่สองของงานช้าง งาน เอ่อ เขาเรียกงานช้างสุรินทร์เนาะ ก็จะเป็นงานมหัศจรรย์ งานช้างแฟร์จังหวัดสุรินทร์นะคะ ถ้าใครมีโอกาสก็ปีหน้ามาแต่เช้าเลยค่ะ เจ็ดโมงเช้าก็จะมีสแตนให้นั่งนะคะ ก็จะมีการเดินพาเหรดของช้าง การแต่งตัวช้างเพื่อประกวด ช้างบางเชือกก็จะทาสีเป็นสีสันต่างๆ แต่เจ้าหน้าที่บอกมานะ ก็เป็นการทาสีที่ไม่ ไม่อันตรายกับช้างเนาะ แล้วเนี่ยก็ถ่ายรูปกับช้าง แล้วก็ขี่งวงช้างก็ได้นะทุกคน ก็ช้างส่วนมากก็จะเป็นช้างที่งะช้างเลี้ยงที่ค่อนข้างเชื่องเนาะ อันนี้ก็จะเป็นช้างที่แต่งตัวเป็นนางฟ้านะทุกคน แม่ปูเห็นแต่ไกลเลย อุ๊ยว้าว น่ารักมาก แม่ปูก็เลยรีบเดินไปถ่ายนะ เพราะว่าเราสามารถเดิน เดินตัดช้างไปมาได้โดยที่ช้างเขาไม่ตกใจคนเลยนะทุกคน มันเป็นบรรยากาศที่ได้ใกล้ชิดกับช้างสุดๆไปเลยนะคะ เดี๋ยวหลังจากเสร็จงานนี้เราจะไปที่สนามกีฬาศรีณรงค์นะคะ ซึ่งเป็นบริเวณจัดงานอีกจุดหนึ่ง เป็นงานแสดงสินค้าต่างๆ เป็นงานกาชาดอีกจุดหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นการแสดงช้างอีกมุมหนึ่งด้วยนะคะ
ถึงทางเข้าแล้วนะ งานมหัศจรรย์ มหัศจรรย์งานช้างแฟร์สุรินทร์นะคะ ถ้ามาตอนกลางคืนที่จอดรถก็อยู่ข้างนอกนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นที่จอดเอกชนเนาะ เสียค่าจอด ยี่สิบ บาทเลยประมาณนี้ น่าจะทุกปีก็มาประมาณ ยี่สิบ บาท ไปทุกคนแม่ปูจะพาเข้าไปดูข้างในนะ เขาจะมีงานแสดงแบบของแต่ละอำเภอนะทุกคน เดี๋ยวแม่ปูพาไปดูแต่ละอำเภอนะคะ ทุกคนไปกันค่ะ นี่เป็นฝั่งสนามช้างสุรินทร์นะคะ เอาไว้จัดงานแสดงการแสดงของช้างนะทุกคน <laughs> ทุกคนนะนี่ ว่าแต่หุ่น <laughs> นี่เป็นร้านโบราณนะคะ ก็มีอะไรนะ อำเภอจอมพระ อำเภอลำดวน อ๋อ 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 เข้าใจแล้ว อ๋อ เมื่อก่อนแต่ละอำเภอเขาจะจัดอลังการมาก แต่ว่าอันนี้เขารวมอำเภอนะทุกคน เป็นอำเภอจอมพระ อำเภอลำดวน อำเภอสำโรงทาบ อำเภอเมืองสุรินทร์นะคะ อันนี้ก็เป็นร้านออกร้านขาย งานศิลปะหัตถกรรมงานแบบ งานประดิษฐ์เนาะ แล้วก็มี ผ้าไหมทุกคน อำเภอลำดวน นี่ทุกคน อำเภอลำดวนเขาขึ้นชื่อเรื่องผ้าไหมนะ ผ้าไหมสวยมาก ผ้าไหมมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้อำเภอจอมพระก็จะเป็น อันนี้เป็นด้ามตะขอบังคับช้าง นะคะ
ขอบังคับช้าง
ตะขอบังคับช้าง
แต่ของบังคับช้างเป็นหนึ่งในมงคลแปดประการของพราหมณ์หมายถึงการมีอำนาจในการควบคุมเหตุการณ์ต่างๆไว้ได้เป็นของโภคทรัพย์
อ๋อ
ใครมีไว้ครอบครองจะเรียกทรัพย์สินเงินทองมาให้ควบคุมอาถรรพ์บังคับทุกสิ่งให้เป็นไปในทางดี
อ๋อ โอ้
เมื่อมันมีประวัติความเป็นมาครับผม
ครบ จ้ะ
โดยเฉพาะของผมนี่เป็นแก่นไม้มะขาม
<chuckles> อ๋อ เป็นเกล็ดไม้มะขาม
ว่าครับผม
จ้ะ
ตัวนี้ก็ไม้มั่งมีสีสุข
อืม
ตัวนี้ก็เป็นพวงกุญแจเริ่มต้นสองร้อย
อันนี้อันนี้ห้าร้อย
จน ห้าร้อยครับ
อ๋อ
ตัวนี้สามร้อยสามร้อย
อ๋อ
สองร้อย
โอเคขอบคุณค่ะ
อย่างโทมี่นี่ห้าร้อย
ตอนนี้แม่ปูมาถึงบ้านขแมร์โบราณนะคะ ก็เป็นบ้านจำลอง เหมือนจำลองลักษณะที่อยู่อาศัยของคนขแมร์โบราณนะคะ ก็เป็นบ้านยกสูงเนาะ ก็มีชานบ้าน บ้านค่อนข้างโปร่งนะคะ ก็คือ ไม่มีผนังมากเท่าไหร่ ก็เหมาะกับอากาศอีสานบ้านเรานะคะ ก็คืออากาศร้อนแห้งนะทุกคน ก็จะเป็นลักษณะ สร้างจำลองให้ชมว่าวัฒนธรรมการเป็นอยู่การกินอยู่ของคนโบราณ จะประมาณไหนนะคะ ก็ท่านไหนยังไม่เคยชมก็แวะมาเที่ยวชมได้นะคะ
ลักษณะบ้านก็จะเป็นเหมือนโชว์ชีวิตการใช้ชีวิตของคนโบราณนะคะ คนสุรินทร์โบราณเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านขแมรโบราณนะคะทุกคนก็จะประมาณนี้ ก็จะมีสองระดับ ด้านบนเอาไว้เป็นที่หลับนอนนะคะ ด้านพื้นล่างก็จะเป็นที่รับแขกอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนชานบ้าน ชานบ้านก็ ตรงนี้ก็อาจจะทำครัวนะคะ ตอนเด็กๆประมาณนั้นค่ะ ก็ทำครัวข้างนอกนะคะทุกคน เนาะอันนี้ก็คือเป็นลักษณะของ บ้านขแมรโบราณนะคะ เดี๋ยวเราไป ค่ะด้านล่างก็ขายผ้าไหมนะทุกคน เป็นผ้าไหมทอทอมือเนาะพี่ผ้าไหมทอมือใช่ไหมคะ ผ้าไหมทอมือสุรินทร์นะคะ ใครมาเที่ยวก็มาอุดหนุนได้นะคะ ที่คู่กับผ้าไหมก็เครื่องประดับก็ต้องเป็นเครื่องประดับเงินนะคะ เพราะว่าถ้าใส่อย่างอื่นก็ไม่ค่อยเข้าเนาะถ้าเป็นผ้าไหม อำเภอศรีนรงค์นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะทุกคน อันนี้จะเป็นของอำเภอศรีขอรภูมินะคะ บ้าน อันนี้ไม่ขึ้นไปดูข้างบนเนาะดูข้างบนเหมือนไม่มีอะไรนะทุกคน และอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นงานออกร้าน อันนี้ของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสุรินทร์นะคะ ทุกคนเครื่องประดับจากงาช้าง
อันนี้ของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุรินทร์นะคะ จังหวัดสุรินทร์ก็จะพูดอยู่ภาษาไทย ภาษาเขมร ภาษาสวย แล้วก็ ภาษา ลาวนะคะ บางส่วน
ตรงนี้ก็จะเป็น ผ้าไหม ผ้าไหมกับเครื่องประดับ อันนี้สมุนไพรก็มี ผ้าไหมทุกคน ผ้าไหมเยอะมาก เราได้มาวันวันแรกๆเนาะ งานเริ่มเมื่อวานเรามาวันนี้ ปกติมานี่แบบไปหมดแล้ว <laughs> แม่ค้าหนีหมดแล้ว เพราะว่ามาวันสุดท้าย ผ้าไหมอ่ะผ้าไหม ผ้าไหมทั้งนั้นเลยค่ะ สวยงาม
ถามได้นะครับ
ค่ะ <laughs>
ตัวนี้จะเป็น ตัวนี้จะเป็นงาแท้อยู่
ขนม ขนมดอกจอก โอ้ไม่ใช่ ฝักบัว เออ ไปเร็ว <laughs> น่ากินขนมน่ากิน ข้าวสุรินทร์ค่ะ
เสียงประชาสัมพันธ์นะครับเดินมาฝั่งนี้เลยนะครับติดสนามเทนนิสฝั่งนี้นะครับ สนามบินรวมกองร้อยลาดตระเวนรถไฟที่หกกองพลทหารราบที่หกตั้งอยู่ที่เดิมนะครับเรามีนัดกันที่นี่ทุกวันนะครับเก้าโมงจนกว่าจะถึงเที่ยงคืน ถึงวันที่ยี่สิบเจ็ด
เครื่องสีข้าว
อยู่ตรงนี้นะครับหลังจากวันที่ยี่สิบเจ็ดไป ไม่อยู่แล้วนะครับเก็บของกลับ
อันนี้ข้าวของสุรินทร์นะคะ ก็แปรรูปได้เยอะแยะเลยนะ เราต้องประหัดแปรรูปบ้างแล้วแหละ เราไปขายกิโลละสิบบาทเอง แปรรูปขายดีกว่าเนาะ อันนี้เป็นถั่วบำรุงดินนะทุกคน ถั่วสองชนิด อันนู้นคือเขาเพาะงอกแล้วนะคะ ที่เขาโชว์ไว้ ทุกคนอันนี้เครื่องสาวไหม <laughs> จะขาดไหมทุกคน โอ้ยชิงช้าใต้ถุนบ้าน จะขาดไหม ทุกคนคลิปนี้แม่ปูพาทุกคนมาชมนะคะ งานมหัศจรรย์ มหัศจรรย์งานช้างแฟร์สุรินทร์นะคะ ทุกคนถ้าใครอยู่จังหวัดใกล้เคียงหรืออยากลองมาเที่ยวดูนะคะ เสาร์อาทิตย์นี้สิบเจ็ดอ่าสิบแปด สิบเก้านะคะ มีงานแสดงช้างนะคะ ส่วนงานก็จัดถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ช่วงนี้อากาศดี ลมหนาวกำลังมานะคะทุกคน ถ้าใครว่างหรืออยู่ใกล้ๆ แวะมาเที่ยวได้นะคะ คลิปนี้แม่ปูลาทุกคนไปก่อน ขอบคุณที่ติดตาม ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ช่องสมัยแฮปปี้ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ มีน้ำพริกดักแด้ด้วย ค่ะ <laughs>